อารมณ์ ภาษาเอสโตเนีย
Emotsioonid. Eesti keel.
ความสุข
Õnn.
ความเศร้า
Kurbus.
หวัง
Lootus.
ความวิตกกังวล
Ärevus.
ความร่วมรู้สึก
Empaatia.
ความกล้าหาญ
Vaprus.
สงสัย
Kahtlus.
ความโกรธ
Viha.
ภาวะซึมเศร้า
Masendus.
ความอัปยศ
Häbi.
ความสงบ
Rahulikkus.
ความขี้อาย
Häbelikkus.
ความเบื่อหน่าย
Igavus.
ความกลัว
Hirm.
ความผิดหวัง
Pettumus.
ความรู้สึกผิด
Süütunne.
ความหึงหวง
Armukadedus.
ความเกลียด
Vihkamine.
ความหลงใหล
Kirg.
ความอยากรู้อยากเห็น
Uudishimu.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Ärge unustage tellida meie kanalit.